สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ก็ถึงคิวของสับปะรดแล้วนะครับ ที่เราจะมาดูแลใส่ปุ๋ยคอกกัน สับปะรดของบ้านสวนพิมพลอยก็ปลูกไว้ประมาณร้อยกว่าต้นนะครับ แต่ไม่ค่อยโตครับอย่างที่เห็น อายุของเขาก็สองปีกว่าแล้วนะครับ ใช้จุกที่ขอจากตลาด เวลาเขาทิ้งนะครับ เอามาปลูก เห็นไหมฮะ ก็เป็นแถวยาวไปเลย มีอยู่สามแถวกว่าๆครับ เพิ่งจะยกคันด้านข้างกันน้ำไหลให้เมื่อคืน เดี๋ยวเราลงมือใส่ปุ๋ยกันเลยครับ เราจะใส่ระหว่างช่องว่างของต้นนะครับ ใส่ไม่ต้องเยอะนะครับหลังจากนั้นก็รดน้ำตามเลยครับปกติเราจะใช้สายยางรดนะครับ พอดีวันนี้แดดไม่ค่อยมี พลังงานโซลาร์เซลล์ไม่พอ ก็เลยต้องรดไปก่อน เดี๋ยวค่อยใช้สายยางรดตามอีกทีหนึ่งครับ ครับ วันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับการดูแลใส่ปุ๋ยสับปะรดอายุสองปีเศษของเรานะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องบ้านสวนพิมพลอยดอนนกชุม และเพจบ้านสวนพิมพลอยดอนนกชุมของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับผม สวัสดีครับ